ไปจูงมาเลยเองต่อมาจูงมาเลยซิด
ตัวน้อยนะ
ใช่ควายตัวน้อยก็จูงมา
จูงไงเดินตามแม่ดี
เออ
ก็เลยตามแม่
บัวตองบัวตอง คลิปนี้อัดเป็นวิดีโอไว้นะครับ โอ้โห ทำหน้าทำตากัน แต่ละคน โอ้ คือ มุกดาลูก มุกดา มุกดา อันนี้บัวตองป่ะแม่
บัวตอง
บัวตองลูก
มากินน้ำ
มานี่
อยู่ยังมากินน้ำมากินหนองมากินน้ำไป
กินน้ำได้มีคนกินน้ำ ตองเออว่ะ เออหายเป็นขี้กากแล้วคือแล้ว ว่าเขาเตะเอาลูกตองเอ้ย แดดร้อนมากแอบกินนมก่อน
ไล่มาเนี่ยเสือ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  เสือ ไล่คุยหน่อยให้แน่มากินน้ำไล่ถือมาพี่
ลูกชายคุณผมต้องโทรตามออกมานี่
มากินน้ำเร็ว แล้วตัวนี้ถ้าไม่กินน้ำ
ตัวไหน
ตัวบอกน้อย
ว่าท่านมานะ กินนมเลย เอามาแล้วเอามาแล้ว
ไล่มาน่ะไล่มาเลย บ่ต้องเอามันมาตีตะลูกมันมา ไล่ตะลูกมันมา
ตัวนี้ออกหลังเพื่อนนะแต่ว่าสูงกว่าเพื่อนเลย
ไล่มา
บัวคำบัวแก้วรักบัวดอกหลายอย่างหลายบัวหด เอ้า บัวตองบัวมุกดาจะเท่าเพื่อนแล้วนะมุกดาลูก มุกดาได้ให้จับไหมแม่ ฮะแม่เอาขึ้นบนนี่ เจ้าเนาะ
ควรจะได้หายตามมัน
โอ้ เจ้าคือว่ามันขึ้นตัวไหนแม่ บัวตองลูก โอ้โห ขึ้นมาเยอะเลย3 ตัว 1 2 3เฮ้ยโอ้ระวังเขาถี่นะลูก หิวน้ำไหม เดี๋ยว ดูบักเสก <laughs> เป็นผีกองกอยเลย มาลูกบ้านไปกินน้ำแล้ว
นั่งแข็ง
เดี๋ยวคอกเสร็จก็เลี้ยงอยู่ในนี่ครับไม่ได้ไปไหนละ มันเสกเป็นผีกองกอยเลย มุกดา ทำไมหนูเลอะงี้ลูกมุกดา
ลูกพี่น้ำ ลูกพี่
เด็กๆกินน้ำกันละ แซ่บบ่ ฮะมึงห่อนนี่ยังนี่ คือห่อนแต่ว่า
เออเฮ้ย
ยังโอ้ยบอกปันงัวเลยแบบมันประสางมาถอยถอยโอ้โหน้ำ ถอยมาถอย เอากินกิน พูดตัวนี้สูงมากเลย คือ กินวะ นี่แค่ว่าล่ะ เอ้ยอย่าทำจะชนบัวตอง หายใจรัวรินลินรัว ไม่ใช่บัวตองไหมจำหน่อย อู้ตัวนี้ขาเน่าเลยดีวะพี่น้อง เอ้ยเลยบัวตอง ไม่ตองลูกห่อนบ่ มันเรามาตากแดดด้วยเหรอพี่เสียเจ้า จับด่ามึงลูกคิ้วคิ้ว คุณแม่ร้อนไหม สุดๆ
สามน้ำเรื่อยๆ
แฟนได้เสีย บัวตองห่อนแล้วบัวตอง เย็น
ตัวนี้ผมจองนะ
ตัวไหน
เนี่ย
จองได้ไงครับ เราไม่เห็นมันสูงใช่ไหมเลยจอง
แข้งขาอยู่
เดี๋ยว ถ้าคอกเสร็จคุณเอาหัวอาหารกองมาให้กินเลยนะ
มันกินน้ำซ่ามันกินอิ่มตัวไร
มุกดาลูกมุกดา
มากันเนี่ย อิ่ม
เดี๋ยวหนูก็สบายลูกมุกดา
มา
ยังไม่อิ่มแม่
กินซ่าซ่า
อากาศร้อนครับ ควายเข้า ไอ้บัวคำ ไอ้บัวอันนี้วิ่งหนีเลย น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน อากาศร้อนมาก
ลาจุกพี่ไหม
เหลือบกิน โอ้ยย่านดำพี่น้องเอ้ยเนาะ บักตัวน้อยฮ้อนแล้ว บักคำแพง บักบัวอย่างเนาะบัวทองบ่ บัวทองฮ้อนพี่น้องเอ้ยแลนมาใส่ขี้ตม ฮ้อนวะลูก น้ำต้มอยู่ไส ทำมากินน้ำจีมันว่ามีน้ำลูก เฮ้ยบัวทองหิวน้ำ ไปลูกไปกินน้ำไป ไปไปไปที่พุ่นไป อยู่นี่มันว่ามีน้ำเฮ้ยมันส้นเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีหลีวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีหลีวะฮะ
นี่ขานี่ ต้น
เฮ้ยอย่า
ไม่นานต้นหลานอะ
มันคือดังเลงเถอะนอน เออฮ้อนเนาะลูก เออตับสิแตก ตับสิแตกแล้วคือฮ้อนแท้
ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย เขาแข็งอ่ะ
เขาแข็งหรอวะ
นี่มีตัวผูกันลูกมัน
นี่เลยลูกตัวผู้
เนี่ยตัวเดียว
เฮ้ย เฮ้ยไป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 เออ เฮ้ยหาวไอรีวะ
โอ้
หาวไอรีวะ
คุยบ่หอนนะ
ไม่ได้สนใจลูกเลยนะ โอ้ไปหากินน้ำแล้วนะ
ทำตัวเป็นรถกัน
เฮ้ยตกใจหมด ออกหาแม่แล้ว ฮะ เฮ้ยดูบัวคำห้าวมากเลยบัวคำ บัวคำเล่นน้ำเลยพี่น้อง บัวคำกับบัวตองเล่นกันแล้ว
ตายเลยไม่ได้กินน้ำนั่น
บัวคำกับบัวตองเล่นน้ำแล้ว
คุณหมอนี่มากินเดนเขาใช่ไหม
เฮ้ย
นี่
บัวตองเหรอไอ้บัวมุกดานะ เอา
ใส่มัน
เออหอนอ่ะ เฮ้ยนะเอ็งเกิดมาเอ็งคือ
มาพี่ พี่
น่ารักแท้ว่ะ โดดดังโดดดังอยู่ คำน้อย
เอามาคือบ่กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ เอากล้วยมันนี่คือแปลกใช่ไหมกินน้ำมันมากินเดนไผอ่ะ
เอ้า ไปดูอะไรมามดแดงกัดวะลูกดีดดังดอง ห่าวอีหลีวะ มันห่าวอีหลีนะแม่ตัวนี้
ไหน
ที่ว่าอันนี้แหละ
หน่อยนะ
เออ ดื้อวะ แลนส้นพนันส้นพนี
เห็นอันถังน้ำบ่ได้สิกินน้ำสิเล่นอย่างเดียว
นี่นะ
ถังมันมุนซุมื้อ
ถังอะนะ
มันซนมันเล่นมัน
ไอ้อย่ามากินของกู
กินน้ำ
มุกดาหนีไป บัวทองหนี บัวทอง เอาละ ส้นกันแล้ว เดี๋ยวนะ กูส้นมึงเด้ เผือกตัวเดียวเด้ เผือกตัวเดียวในบ้านนะ อย่านะ โอ้ นั่นเล่นผีกองกอยแล้วผม ฮ้อนแฮง เอ้า โอ้ บางนี่แม่ เบิ่งเผลอไปเลยแม่ เบิ่งมา เผลอปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
แล้วเอากะละมังสาดน้ำให้แม่นะเสก ฮะ สาดไอ้นี่ให้แม่ มันบ่กินน้ำให้เลยนี่
โอ้ บักเสกกับบ่ฮู้เรื่องว่าควายสิซนเด้พี่น้องนะ
มันบ่กินให้เลยแม่ มันเป็นไปได้จังได๋บ่หิวน้ำ
มันเป็นไปแล้วคุณแม่ ไปแล้วคุณแม่ผม สวัสดีครับ